วายมาคูณไปคูณมันจะเพิ่มด้วยนะเออแต่ถ้าจะเป็นไอเกมฟาร์มคูณมันจะไม่เพิ่มนะคะทุกคนมันจะเริ่มคูณใหม่นะคะ รอบนี้รอบนี้มาแจ่มแมว นะคะคูณไปสิบแปดมา big win เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะได้เท่าไหร่ ถ้าจบฟรีเกมนี้ได้กำไรนี่ก็คือจะเลิกเล่นเลยนะทุกคนอ่ะได้มา หนึ่งพันแปดสิบบาทนะคะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมใหม่ล่าสุดนะคะของค่าย พี จี นั่นเองนะเพื่อนๆนะเป็นเกม อิโมจินั่นเองนะคะทุกคนนะ เกมนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวเกมนี้กันนะคะทุกคนนะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะนะเราก็เอาทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะวันนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาปรับเบ็ดกันสักนิดนึงนะคะทุกคนนะเพื่อนๆก็ถ้าอยากรู้ตารางการจ่ายหรือตัวไหนเขาจ่ายอะไรยังไงนะคะก็กดเข้าไปที่ด้านขวามือของเพื่อนๆได้เลยนะคะตรงสามขีดเนาะมาเราจะเปิดไปที่เบ็ดยี่สิบแปดบาทนะคะหมุนอัตโนมัติไปสักสามสิบรอบก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆนะ น้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าอ่าสิบแปดปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะทุกคนมา อุ๊ยอุนจิมาทุกคนอ่าได้มาสิบเอ็ดบาทนะคะเพื่อนๆปึ๊บ โอ้โหฟีเจอร์เกมของเขานะคะจะคล้ายๆเกมอ่าฟาร์มวัวที่มันเป็นผู้บุกรุกฟาร์มนะซึ่งเป็นเกมใหม่เหมือนกันเลยนะคะทุกคนฟีเจอร์เกมของเขาก็โอเคอยู่นะทุกคนนะแต่มาดูว่ามันจะจ่ายดีหรือเปล่านะคะวันนี้อ่ะอุนจิมาอีกแล้วนะคะทุกคนหรือก้อนขี้นั่นเองนะ อ่าได้แก้วเบียร์มาพร้อมไวน์นะคะทุกคน ตัวไวน์นะไม่ใช่ไวน์อ่ะคูณสองมายี่สิบแปดบาทนะเพื่อนๆ มาดูกันว่าวันนี้นะเราจะได้กำไรหรือเปล่าอ้าวได้มีดอีโต้มานะคะทุกคน โอ้โหได้อีโต้กับเบียร์แล้วก็ไวน์มานะคะคูณสี่ไปดอกนี้หนึ่งร้อยสิบสองบาทนะคะเพื่อนๆ โอ้ยไอตาก้อนขี้ เปิบแก้วเบียร์มาอีกแล้วนะคะทุกคน อ้าว scatter มาสองตัว โอ้โหมาแค่สองตัวเองอะ อืม รอบนี้ได้ระเบิดลูกระเบิด โอ้โหสิบเอ็ดบาทนะทุกคนทำไมมันจ่ายน้อยจังวะ อ้าว อุนจิมาพร้อมอีโต้นะคะได้สิบสี่บาทเองอ่ะทุกคนนะหรือเราจะหรือเราจะต้องเพิ่ม bet อ่ะเดี๋ยวค่อยเพิ่มแล้วกันขอเล่น bet ยี่สิบแปดบาทกันไปยาวๆก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคนนะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะดูรีวิวช่องเราจบแล้วนะคะอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงนะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะอย่างที่บอกไว้ทุกๆคลิปนะคะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะที่ใต้คอมเมนต์เนาะตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะทุกคนนะฝากยี่สิบเก้าบาทรับหนึ่งร้อยนะคะรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทเลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฝากหนึ่งร้อยรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะฝากสองร้อยก็รับเพิ่มอีกสองร้อยนะคะทุกคนเพื่อนๆจะฝากเท่าไหร่ก็ได้นะคะมันก็จะเพิ่มไปแบบว่า อ่าเท่าหนึ่งของเงินที่เพื่อนๆฝากนะคะแต่ต้องฝากร้อยหนึ่งขึ้นไปเท่านั้นเนาะโปรสำหรับสมาชิกใหม่นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่สนใจโปรโมชั่นก็ฝากได้เลยนะคะฝากไม่มีขั้นต่ำนะแล้วก็สมัคร user ฟรีด้วยนะเพื่อนๆลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ นะสมัครเสร็จก็รับทั้งสูตรฟรีแล้วก็กลุ่ม bonus time เข้าไปกันด้วยนะคะถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยเนาะ มาเพิ่ม bet เป็น bet สี่สิบนะคะหมุน auto ไปสิบรอบก่อนนะคะทุกคนดูชั้นเชิงกันนิดหนึ่งนะคะว่า bet สี่สิบบาทเนี่ยจะยังไงนะคะทุกคน อือหือ เงียบกริบเลยนะคะทุนพันห้าของเราวันนี้จะเหลือหรือเปล่าเหลือกลับไปหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะคะทุกคน เออคูณสี่หกสิบสี่บาทนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหลืออยู่เก้าร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวปั่นเองเลยดีไหม ยังไงดีนะคะทุกคนนะตอนนี้เหลืออยู่เก้าร้อยห้าสิบแปดบาทนะทุกคน อยู่ที่เบ็ดสี่สิบเนาะเดี๋ยวเราจะปั่นเองเลยละกันนะคะทุกคนนะหรือจะหมุนอัตโนมัติดี อืม ไปลด bet ลงสักนิดนึงมา ลด bet เป็นยี่สิบบาทนะคะแล้วก็หมุน auto ไปห้าสิบนะห้าสิบทีนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวจะยังไม่ปั่นเองนะคะจะขอนั่งลุ้นแบบนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆ อึ๊บแก้วเบียร์มา โอ้โหมาพร้อมกับขี้นะคะขี้ห้าก้อนนะคะทุกคนคูณสองไปยี่สิบสี่บาท อืม จะมีโอกาสเข้าฟรีเกมกับเขาบ้างไหมเอ่ย ขี้มาอีกแล้วทุกคน โอ้ยวายมาสามตัวนะคะเพื่อนๆ คูณหกปะสี่สิบแปดบาท เฮ้ย scatter เพื่อนๆอุ้ยมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ ทุกคนอยากเข้า free game มากเลยตอนเนี้ย มันจะเหมือนไอ้นี่หรือเปล่า จะเหมือนเกมไอ้ฟาร์มวัวหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเล่นฟาร์มวัวกันต่อนะคะ หลังจากที่เล่นเกมนี้เอ้ยลูกระเบิดมา โอ้โห ลูกระเบิดมาจะครึ่งจะครึ่งจอแล้ว โอ้โห พร้อมอีโต้ พร้อมอีโต้ อุ้ยถ้ามีตัวคูณนะบอกเลยแจ่มอยู่นะ เออ แต่ไม่มีตัวคูณนะเมื่อกี้ ตัวคูณไม่มานะคะทุกคน อ้าว ขี้มาอีกแล้วทุกคน สี่บาทเองอะยังเงียบอยู่นะคะ โอ้โหเงินพันห้าเหลืออยู่สี่ร้อยแล้วนะตอนเนี้ย เออ ยังไงเนี่ย มาไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคนเบ็ดสี่สิบไปเลยมา ไป ต้องได้แหละ ประเดิมเกมใหม่นะ เฮ้ย scatter มา ปรับ bet สี่สิบ scatter เข้าเลย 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 โอ้โห โอเคทุกคน scatter เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆนะ bet สี่สิบบาทนะคะ หมาที่เหลือก็ขอให้มันแบบว่าได้หน่อยนะ อืม เหลืออยู่สามร้อยกว่าบาทนะคะทุกคนเกือบไม่รอดแล้วนะเพื่อนๆนะ สวย โอ้โห ได้เท่าไหร่ ดอกนี้ เอ้า ไม่ได้ว่ะทุกคน เอ้า อ่ะ อ๋อ มันต้องมีวายด้วยหรือเปล่าเพื่อนๆนะ เออ มันต้องน่าจะมีวายด้วยแหละมั้ง อ่าสองร้อยแปดสิบแปดนะคะทุกคน วายมาคูณไปคูณมันจะเพิ่มด้วยนะเออแต่ถ้าจะเป็นไอเกมฟาร์มคูณมันจะไม่เพิ่มนะคะทุกคนมันจะเริ่มคูณใหม่นะคะ รอบนี้รอบนี้มาแจ่มแมว นะคะคูณไปสิบแปดมา big win เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะได้เท่าไหร่ ถ้าจบฟรีเกมนี้ได้กำไรนี่ก็คือจะเลิกเล่นเลยนะทุกคนอ่ะได้มา หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะคะ ได้มา หนึ่งพันแปดสิบ นะเพื่อนๆเหลืออีกห้ารอบนะ ก็คือตอนนี้กำไรก็แค่ร้อยเดียวนั่นแหละนะคะทุกคน คูณไปคูณสิบแปดได้มาเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ อีโต้มาพร้อมแก้วเบียร์อีกแล้วมาคู่กันตลอด คูณสิบแปดไปอีกนะคะ มาห้าร้อยสี่บาทนะเพื่อนๆ โอ้ยวายมาอีกนะคะทุกคนตัวคูณเราเพิ่มอีกแล้ว อีโต้ โอ้โห ไปจ้าคูณยี่สิบดอกนี้ สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคนเหลืออีกรอบเดียวรอบสุดท้ายละมา โอเคนะคะเพื่อนๆเราก็ได้มาทั้งหมดนะคะ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะคะทุกคนนะอ่ะก็โอเคอยู่นะได้กำไรมาพันกว่าบาทเลยนะทุกคน ก็ถือว่าดีอยู่ไม่ได้กำไรดีกว่าไม่ได้กำไรนะคะทุกคนนะก็โอเคอ่ะเกมนี้นะคะก็ฟีเจอร์ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนๆนะก็อยากให้มาลองเล่นกันนะคะเกมใหม่ในค่าย พี จี นะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาลองเล่นเนี่ยก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆนะก็กดคลิกลิงก์ใต้คลิปนะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยเนาะนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขออนุญาตนะคะไปถอนเงินกันก่อนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย